สวัสดีค่ะ
เวลาเย็น
สตอรี่มากมาย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็แต่งตัวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไป ขายคอนโดแล้วนะคะทุกคน เราลืมอะไรไหม เดี๋ยวยังไม่เช็คเอาท์นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเสร็จเร็วหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งวันนี้เป็นวันจันทร์คนอาจเยอะ แต่ว่าเขาจะเป็นระดับขาย คอนโดแล้วเขาอาจจะ แซงคิวได้ เนาะเดี๋ยวไป พาทุกคนไป ลงไปดูข้างล่างไปเสร็จหรือยัง เขาไม่ลืมเลยนะ ไม่ลืมหรอกมันน่าจะกลับมาอยู่นี่ค่ะ ถึงอพาร์ตเมนต์กึ่ง โรงแรมเนาะ เราจะนั่งวินไปนะแกจะบอกเขาว่าไปไหน
ไปใช่
ไปกรมที่ดินหมู่บ้านนักกีฬา พอดู
ไปกรมที่ดินหมู่บ้านนักกีฬา
ว่าแม่ยังมาขึ้นไอ้แม่ไปซื้อน้ำขึ้นมาเราจะรู้เราว่าเราอยู่ชั้นไหน
เอาก็หลง หลงไงเพราะว่า
นี่เราพักอยู่นี่ห้องโอเคมากเลยเนาะ แล้วก็ถ้าอยู่แหล่งทางนี้แบบอยากมาซีนักกรคลินอะ มาเช่าตรงนี้ได้เลยนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ยาหยอดของเรายาหยอดอยู่กรมที่ดิน ไปหยอดทุกที่ วันนี้มาแบบแบ็คแพ็คนะคะ ง่ายๆไป ฝนตกเหรอ เดี๋ยวฝนตก ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน คือก็ฟองสูงมากเลยนะ รู้สึกยังสุดเลย ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ อาจจะถ่ายให้ดูเป็นบางช็อตนะตอนที่ เขามาแบบนี้นะไปค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้อง introvert มั้ง
ฮะ เป็นทีนทเวิร์ดใช่ไหมคะ
กัน ไปกันกินข้าวก่อนเนาะ เพราะว่า คนอันนี้ ยังไม่มาคน ตอนที่เราโอ้ยบอกดีกว่าไม่ซีสอ้างให้เราไม่บอกดีกว่า
อ้างหยัง
เอ่อเอเจนซี่อีกคนนึงยังไม่มาคนที่จะโอนตังยังไม่มาก็เลยเพราะว่าเงินอยู่กับเขานะคะก็เลยรอก่อนเขาก็เลยให้มากินข้าวเนาะมากินอยู่ร้านสวัสดิการอันนี้ของฉันอันนี้ของแก จะบอกเลยว่าพวกเรากินข้าวแบบเอามันเป็นอาหารใต้อาจจะไหม ลอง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 ดูไว้ไว้ไว้จะหู้
แล้วก็กินน้ำมันบ่เป็นไร
อ่ะโคฟิน่า
กินน้ำมันบ่เป็นไร
แต่แกไม่ได้กิน แนวนี้แนวนี้เลยอยู่ได้อยู่ แต่บอกเลยนะว่าอาหารใต้เราไม่ถนัดแต่เราก็ กินได้อยู่เนาะหิว เดี๋ยวจะซื้อสตอไปฝากแม่ กินน้ำมา มาได้ทุกคนกินข้าวกับปลาดุก
อืม
ไม่อยาก ดูจนได้ อย่าเราทำไร
มา แฮมโบะ
ปากแจ๋วนะแต่แจ๋วแบบมีสาระเนาะ
อืม
มาด้วยค่ะมากินข้าวขอรับเงินแสน
พอลามามันเนาะ
รู้สึกว่ามันไกลขนาดนี้นะโบเพราะเราพักอยู่ไม่ไกลไง
เธอยังว่าสิบเอ็ดโลก็หลงบ่ไกลนั่งมอไซค์
อืม คืออาจจะเป็นเพราะเรานั่งแบบ แท็กซี่แล้วมันแบบบ่ได้ฟ้าวบ่ได้หยังอะนะเราก็แบบ แบบชิลๆแบบนี้นะ
บ่
อืม
ชิวๆแต่ก็นั่งแท็กซี่
อืมเย็นๆฮอดแป๊บเดียวไกลก็เหมือนไม่ไกลสิบเอ็ดโลค่อยค่อยจองโรงแรมมาใหญ่อะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันใกล้ได้นะ ได้อยู่แล้วเนาะรสชาติ เผ็ดๆแบบ แกงใต้
มีทุกวันนะอ่าอาทิตย์นี้มีทุกวันเพราะว่าวันนี้ก็ต้องไป แล้วพอเวลาแกไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยแกไปไหนไปหาเมียที่ไหน ที่นนท์ อ้าวเราเมียแกอยู่กาญเหรอ อ้าวแล้วไม่อยู่ไหนบอกว่าขายที่ที่นู่นหมดแล้วเรามาอยู่นี่นะ
แล้ววันนี้ลูกเรานะสาวหาเด้อไปเบิ่งรถบ่ หน้าตาจำบักฟิล์มนี่แหละ ว่าเขาเอออะลูกเรานะ
แล้วเมียไปตอนไปอยู่ที่กาญเหรอ
หน้าตาบ่เฒ่า
ก็ยังคือแบบ ไปเมื่อนั้นไปร้านเราอะ ไปเซไปเอเจนซี่แล้วนะบริษัทเรานะ ลูกชายเรานะ
อืม
แต่ก่อนเราใส่เสื้อเราเปรี้ยวกว่านี้เราจะมักโชว์นมนมเราใหญ่ แต่คือกระโปรงสั้นๆมาเนี่ยแหละ
เราบอกคน
อืม
แจ๋ว
น่าเชื่อถือเนาะน่าเชื่อถือเขาบอกเรา บ่ได้ยากเลยเนี่ยเขาให้มาตั้งนานบ่ได้ยากหมดละ แซ่บเนาะแซ่บอยู่บ่เนี่ย กินบ่เป็นแล้วเพราะบอกตรงมันมันต้องเป็นแบบสไตล์ผัดกะเพราหรือหยังแบบนี้นะ
อืม
เนาะจักสิกินจั่งใด อันนี้จานละสี่สิบบาท ลาครูเลยล่ะปุ๊
มาแล้ว
กินข้าวเหรอคะ ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
อาสิแอบมาจากเป็นแม่
เออ เออ แต่ว่าต้องใส่เกิบคัชชูได้ กระเป๋าก็บ่พลาดแล้วโบนะคะทุกคนอิ่มแล้วนะคะตอนนี้บริษัทก็ มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปโอน กันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องโบเป็นคนถ่ายเผื่อมีปัญหาทีหลังเนาะ ตอนนี้ได้ได้ อืมน้องโบปรุงก่อนเลยลูก น่าอร่อยมากเลยเนื้อ เนื้อตุ๋น บางบางเดน
อืมน่าอร่อยชิมก่อนนะคะ
ชิมก่อนนะอย่าเพิ่งปรุงเพราะว่าปรุงแล้วมันจะไปทางอื่น
อืม
ได้เลยเหรอ
ไม่ต้องปรุงเลย
แต่ว่าต้องใส่พริก
อืม จะลองชิม
ห้ามปรุงถ้าปรุงปุ๊บ จะเพี้ยน อือหือ พี่ปอมาสดสิ
มันแม่นแหละ
แบบ ชิมก่อนนะ อร่อยมาก ใส่แค่ พริกเนาะ น้ำก็ฟรี ดูสิทุกคน ต้องชิมก่อน
เอาบะหมี่ต้มยำ ไก่นะ ต้มยำอะไรไหม ต้มยำอะไรไก่
อร่อย
ใช้ตังค์ เออดีนะดี อร่อยเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเราไม่ค่อยได้กินนานมากแล้ว ที่บอกใครกล้ารับเบอร์แปลกๆพยายาม อืม อืม หมดแหละเจลลี่เมื่อคืนนี้แข็งแล้วแบบนี้
จะเรียงเออมาเบิด นึกว่าอีหยัง
มันต้องใช้ตังค์เลยอ่ะ มันต้องมีจำกบมันมีกบให้จำอ่ะ
ถ้ากินแจ่วกบ
สำหรับบอกที่บ้านเขามันยังแบบ ไม่ยังประหยัดนะอันนี้คือเรามาอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ตังค์เอาเดินก็ไม่ได้ ค่ารถค่ารา ทุกอย่าง เขามีก๋วยเตี๋ยวตั้งหลายอย่าง อร่อยค่ะทุกคน พอดีอ่ะไม่เยอะมาก มันน้อยมากตอนนี้เท่าไหร่ ห้าสิบบาท มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วย เมื่อวันตามหากินก๋วยเตี๋ยว มันจะกินก๋วยเตี๋ยวที่ตายไกลๆ ยังไม่ใช้ตังค์อีกอ่ะถ้าเขาใส่แล้วหมื่นสามร้อย ก็จะเงินเดือนหมื่นสองมาแล้วก็จะว่าไป
มันต้องใส่เงินขนาดเดินทางเอา
ถ้าเราจะไปเห็นงาน เออฝากไปทำเนี่ย แปดสิบจะเนาะก็ต้องนั่งวินเข้ามาอยู่แล้ว
ข้าวก็ต้องกิน
เออนั่งวินเอาว่าไงคะถ้าสมมติว่าค่าโดยสารรับจำมือละร้อยเนาะ กิน ก็สิกิน แค่ก๋วยเตี๋ยวแบบ น้ำเตี้ย ก็ต้องกินขนมขนมแน่กาแฟเนี่ยเอา
น้ำดีกาแฟค่ะ
ร้อยหนึ่งจ้ะ ตอนแรกอีก เก่งเลยจ้ะอันนี้อันนี้เคยบอกคือเขาเก่ง เนาะ ที่แบบ สามารถอยู่ได้ด้วยเงินเดือน หรือมันคือดราม่าเอง จะพูดนี่คือแบบ เขาเก่งนะคะ หมื่นเอาหมื่นสองเนาะเอาหมื่นห้าจะไปถึงเลย กินเดือนละเจ็ดแปดพันเนาะ
ที่อยู่ดิ บ่พอนะ ต้องหนักกว่านั้น
ว่ากินเจ็ดพันดูเอา ปีการเดินทางนี้แปดพันเจ็ดแปดพันค่าห้องค่าค่าไฟในสี่พัน หมื่นสองแล้วถ้าจะได้เกือบเดือนละสองพันเป็น
เราต้องได้มากกว่านั้น
ฮะ จะมากกว่าเรา
เงินเดือน ต้องได้มากกว่านั้น ถึงจะอยู่ได้
อ่าบอก สองหมื่นไปเลยเนาะ
อืมประมาณสองหมื่น พันเจ้า ได้หมื่นห้า
อืม
อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้
ให้กันเดี๋ยวนี้คอยจับ
ปล่อย
ให้เป็นสิ่งเอาหน้า
ออกเบี้ยค่ะ
เราวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนค่ะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย